สวัสดีค่ะ เจี๊ยบโจอี้ ชาแนลค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบจะพาพี่น้องมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ นี่โดยใส่ล๊อตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะ ล๊อตเตอรี่ที่เราซื้อแล้วมันบ่ถูกนี่แหละค่ะ เอามาพับเป็นเหรียญโปรยทานได้เลยนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปเบิ่งวิธีทำกันจ้า ค่ะ อุปกรณ์เนาะค่ะ ตอนแรกเลยก็คือหนึ่งใบล๊อตเตอรี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ แล้วก็กระดาษแข็งค่ะ กระดาษแข็งนี่ความยาวนะคะ ทางด้านกว้างสองเส้นนะคะ ทางด้านยาวสามเส้นค่ะ หนึ่งใบนะคะ นี่ แล้วเราสิมีโบนะคะ โบน้อยๆนะคะ เฮ็ดมาลักษณะนี้เลยนะคะ นี่ไว้ประดับค่ะ แล้วก็สิมีโบริบบิ้นนะคะ สิมีริบบิ้นอีก ความยาวนะคะ อยู่ยี่สิบเซนนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเลยพี่น้องนะคะ ตัดปลายแหลมเลยค่ะ นี่ นี่ตัดปลายแหลมลักษณะนี้เลยเนาะค่ะ นี่ เอามาเบิ่งวิธีการพับกันเลยจ้า ค่ะ วิธีการพับค่ะ วิธีการพับ เราจะพับปลายของล๊อตเตอรี่นะคะ พับมา พับมุมสองข้างให้มาชนกันค่ะ ชนกันอยู่กลางค่ะ แล้วรีดค่ะ รีดแบบนี้ รีดแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เฮ็ดคือกันค่ะ พับมาจั่งซี้เลย ค่ะ พับแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ ทีนี้เราจะเอามุมปลายตัวนี้นะคะ พับมาให้ปลายแหลมชนกันกับขอบบนของตัวนี้ค่ะ พับค่ะ พับแบบนี้นะคะ กลับด้านเนาะค่ะ ใส่ปลายตัวนี้ พับเข้าไปให้ปลายแหลมชนกับขอบเนาะค่ะ แล้วรีดให้เป็นรอยเนาะค่ะ นี่ก็ได้ลักษณะนี้ค่ะ นี่ ในลักษณะนี้แล้วนะคะ เราจะนำกระดาษแข็งที่เราเตรียมมาไว้เนาะค่ะ วางลงไปค่ะ วางลงไปแบบนี้ วางลงไปกึ่งกลางค่ะ วางลงไปกึ่งกลางแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่แม็กเย็บค่ะ เราจะใส่แม็กเย็บ เย็บกระดาษแข็งติดกันกับใบล๊อตเตอรี่ของเราเนาะค่ะ เย็บไปเลยค่ะ ยึดไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะพับ พับขอบของกระดาษแข็งแบบนี้ค่ะ เนี่ยพับให้มันเป็นมุมตั้งแบบนี้ค่ะ ทีนี้เนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเหรียญใส่เนาะค่ะ เราจะนำเหรียญวางเข้าไป แบบนี้ค่ะ เหรียญวางเข้าไปเราก็พับขอบตั้งขึ้นจั่งซี้ค่ะ แล้วเราก็พับขึ้นมาเนาะค่ะ พับขึ้นมาแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะค่ะ แล้วให้มุมปลายแหลมมันตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ตั้งขึ้นแบบนี้ ทางนี้ก็พับขึ้นไปคือกันค่ะ ให้มุมปลายแหลม มุมปลายแหลมมันตั้งขึ้นคือกันค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็สิจัดจัดให้มันเข้ากันได้ดีเนาะค่ะ เราก็สิเบิ่งมุมพร้อม เราสิเบิ่งมุมพร้อมค่ะ ให้มันประกบกันได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็สิได้ลักษณะนี้ นะคะ ลักษณะนี้เราก็ตรวจสอบเบิ่งความเรียบร้อยของเหลี่ยมของมุมเนาะค่ะ นี่พอเราได้ลักษณะนี้แล้วเนาะค่ะ เราก็นำริบบิ้น นี่ริบบิ้นที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ มาคล้อง นี่ให้มันซ้ำกันค่ะ ให้ปลายริบบิ้นซ้ำกัน นี่ ปลายริบบิ้นซ้ำกันแบบนี้แล้ว นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นซ้ำกันแบบนี้แล้ว เราก็ใส่แม็กเย็บเลยค่ะ ใส่แม็กเย็บเลย วางให้กึ่งกลางนะคะ แล้วเราก็ใส่แม็กเย็บเลยค่ะ เราจะใส่แม็กเย็บแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็นำเอาโบน้อยๆที่เราเตรียมไว้นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นดอกไม้หรือว่าอิหยังก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้เราประดิษฐ์เอาเนาะค่ะนี่ เราก็มาติดนี่แบบนี้นะคะ แล้วแต่สิสะดวกว่าเราจะใส่เป็นกาวติดหรือว่าเราจะใส่แม็กเย็บนะคะ สำหรับเจี๊ยบเจี๊ยบสะดวกใส่แม็กเย็บเด้อพี่น้องนะคะ เจี๊ยบก็สิใส่แม็กเย็บไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็สิได้ในลักษณะนี้ นะคะ เหรียญโปรยทานค่ะ เหรียญโปรยทาน ขนมสอดใส้นะคะเด้อนี่ สามารถนำไปใช้นำไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดเป็นงานบุญงานบวชหรือว่างานมงคลเนาะค่ะ สามารถนำเอาเอ่อเศษ ของเหลือใช้เนาะค่ะคือจั่งล๊อตเตอรี่ <laughs> เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ประหยัด ลงไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโจอี้ ชาแนลค่ะ เพื่อจะได้พ้อกันอีกในคลิปต่อไปแล้วค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ